พี่น้อง พุ่นน่ะทงหน้า ข่อยเมื่อยแล้วข่อยก็มาเก็บบักสีดากินพี่น้อง บักสีดาขี้นก พุ่นน่ะ นี่พี่น้อง บักสีดาขี้นก มาจับปลาก่อน กินบักสีดาขี้นกขี้นกก่อนพี่น้อง เมื่อย ได้พอปนแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้ว บ่ไหวแล้ว มา เก็บบักสีดาขี้นกกินก่อน อืม เขาอีแม่ <laughs> อีบึงสู่ขนาดเลย สิเป็นลมแล้ว ต้นบักสีดาขี้นกเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยฮ้อน เขาเพิ่นงามงามพี่น้องจ้า โอ้น่ะหอดพูนนี่แม่นหมดเลย เมื่อย <laughs> น้ำก็บ่ได้เอามากินพี่น้อง โอ้ย ลาเต้ สร้างเด้อ <laughs> มีมีปลาบ่ ปลาเข็งน้อย เมื่อย เอาถังไปให้ยาย
ฮะ
ได้ยินบ่พี่น้องได้ยินเสียงข้าวโพดบ่พี่น้อง เขาอีแม่นั่น พูน โอ้ย เมื่อยเมื่อยบ่ไหวพี่น้องบ่ไหว บ่ไหว เบิ่ง ข่อยได้ปลาพี่น้อง พูนน่ะ อีปูพี่น้องอีปู โอ้ยมาได้อีปูข่อยก็ภูมิใจแล้วพี่น้อง ครั้งแรกนะเนี่ยปีนี้ครั้งแรกนะเนี่ยที่มาจับปลา ข่อยสิเอาอีปูไปดองพี่น้องบ่อีหยังดอก พุ่นได้ยินเสียงข้าวโพดเอิ้นแม่ว่าออกมาได้แล้วแม่ อุ้ยตัวแม่คือสิมันคักพี่น้อง นี่แหละพี่น้องอยู่บ้านนอกเราต้องรู้จักหากินให้เป็น บ่งั้นตายซื้ออย่างเดียวตายอย่างเขียดล่ะพี่น้อง โอ้พู้นน่ะ นาผู้อื่นก็จับบ่ได้เด้อนอกจากนาเจ้าของพี่น้อง <laughs> โอเคนะคะเนาะบ๊ายบายค่ะ